สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ 28 ธันวาคม 2564 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมตัว GMADE นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวรถพร้อมเล่นของ GMADE นะครับ รุ่น BAFFALO นะครับ BAFFALO เดี๋ยวดู คู่มือมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นไหมนี่ สะท้อนหน่อยนะ GS02F นะครับ BAFFALO Ready to Run นะครับ เป็นรถพร้อมเล่นนะฮะ ก็เป็นรถ body อ่อนนะครับ นี่ body อ่อน ก็ทำสีดำมาจากโรงงานเลยนะครับ ช่วงล่างเป็นระบบลิงก์นะครับ ก็ฐานล้อคือ 313 นะฮะ GMADE ก็เป็นยี่ห้อ ของ เกาหลีนะครับ รถเกาหลี เขายี่ห้อนี้เขาชอบทำรถแบบเหลี่ยมๆนะฮะ ผมไม่ชอบรถแบบเหลี่ยมๆนะครับ อันนี้สีดำนะครับเหมือนรถใน แก๊งในหนังเลยนะฮะกระจกนี่ทำเป็นดำหมดเลยนะครับ ล้อขนาดจึง 1.9 นะครับ ฐานล้อ 313 นะครับ แล้วก็ปรับขยายได้ถึง 324 นะครับ มอเตอร์ 27 เทิร์น ช่วงล่างเป็นลิงก์นะฮะ โช้คก็เป็นโช้ค GMADE ก็ มีน้ำมันโช้คมาให้ด้วยนะครับ ก็ GMADE ก็ GMADE ก็ ดูหน้าตาก็เหมือนรถอเมริกันเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นรถ อะไรนะครับมีโป่งมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเสาอากาศนี่เสาอากาศ พับมาอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า ข้างในเนี่ยชุดไฟ อะไรต่างๆนี่มันเป็น ยังไงกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะครับใกล้ๆนะครับของตัว GMADE นะครับ BAFFALO นะครับ ก็ด้านบนนะครับก็จะไม่มี รูเจาะ สำหรับการยึด body นะครับเพราะ body รถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็ เขาก็จะคงความสวยของ body ไว้นะแล้วก็ความเหมือนนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็บางรุ่นก็ยังมีเจาะอยู่นะครับ แต่ว่าอย่าง SCX 3เนี่ยหรือว่าไอตัว GMADE เนี่ยก็ไม่เจาะแล้ว และไม่เจาะแล้วก็ยึดด้วยการ ที่ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ นะ ตรงนี้2อันนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังตรงนี้ หลังก็ คือตรงนี้ ใช้คลิปอันนี้ล็อกนะครับ เราก็แกะออกมาแล้วครับเรียบร้อย ก็ นี่ก็ ถอดออกมาแล้วก็ ดันออกมาข้างหลังนิดนึงนะครับ ตัว body ก็จะเป็นประมาณนี้ ทำสีมาแล้วนะครับ ข้างในก็ เนียนมากเลยนะครับ เนียนมากแล้วก็ยึด ตัว อันนี้ ก็จะเป็น สองอันนี้มี O-ring ด้วย แล้วก็เป็นคลิปก็คือไว้ยึดที่ปัดน้ำฝนนะครับ ใบปัดน้ำฝน แล้วก็ข้างด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้ สองอัน ก็เป็นยึดตัว กระจกมองข้างกับมือจับนะครับ แล้วก็อันนี้มีเบ้าไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เบ้าไฟหน้าหลังนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็คือ แถมมาในถุงก็คือจะเป็นตัวชุดหลอดไฟนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ มีมาให้เลยนะครับ อันนี้ มาพร้อมรถ แต่ว่าเราต้องมาใส่เองนะครับ ก็มีเสาอากาศให้ด้วยนะครับ อันนี้ มีเข้ามาพับเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ โป่งข้างหน้าหลังนะครับ โป่งก็พอดีพอดีให้ไม่ดูแล้วไม่ใหญ่เถอะทะมากนะครับ สีเนียนมากเลยนะครับ ข้างใน พ่นมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ข้างในนะครับ ตัวชุดแชสซีเป็นมีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ชุดแชสซีนะครับ ก็ เริ่มที่ล้อกับยางนะครับ ยางเป็น 1.9 นะครับ ล้อก็เป็นไม่ใช่ beadlock นะครับ เพราะว่า ติดกาวมานะครับ ผมเห็นรอยกาวอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนล้อเนี่ยอาจจะต้องมี ผ่านกระบวนการต้มนะครับ หรือว่าวิธีต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนล้อไปเลยนะครับ นี่เป็นล้อทรงกลมนะครับ Made in Korea นะครับ ยางเขาก็จะเขียนไว้นะครับ MT 1903นะครับ ยางผ่านไปต่อไปก็เป็นชุด อันนี้ก็เป็นลิงก์อลูนะครับ หน้าก็เป็นอลู หน้าก็เป็นอลู ลิงอลูเพลากลางเป็นพลาสติกนะครับ เพลากลางเป็น แล้วก็คานหน้าคานหลังเป็นพลาสติกนะครับ C hub upright เป็นพลาสติก ตัวชุดเลี้ยวเป็น Universal แล้วนะครับ Universal ก็เลี้ยวค่อนข้างเยอะนะครับ เลี้ยวค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็ไปเอาไว้ แบตเตอรี่นะครับ คือน้ำหนักเนี่ยเขาจะถ่วงให้มันสูงขึ้นมาให้มาขยับมาด้านหน้าเพราะว่าเวลาปีนขึ้นเนี่ยมันจะเกาะได้ดีกว่าน้ำหนักที่อยู่ข้างหลังนะครับ ในนี้ก็เป็นชุด receive นะครับแล้วก็ servo นะครับ servo อันนี้เป็น servo เปลี่ยนเกียร์เพราะอันนี้เป็นมี2เกียร์นะครับเกียร์ช้าเกียร์เร็วนะครับอันนี้ถือว่าเป็น servo ตัวใหญ่นะครับน่าจะทนทานอยู่นะครับแล้วก็ servo หน้าก็มีนะครับซ่อนอยู่ตรงนี้ นะฮะ ชุด servo เป็น servo 25 ฟันนะครับ25 ฟันเนี่ยแรงดึง13 กิโลนะครับ servo หน้านะครับ เฟือง servo ด้านในก็เป็นโลหะนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ขนาด27 turn นะฮะ27 turn ก็ กระชากได้ หายห่วงนะครับ กระชากทีผมว่าก็ ขึ้นนะ ฮะเพราะว่าแรงเยอะนะครับ ถ้าเป็นของ RC4 เลยก็น่าจะประมาณ35นะครับ นี่ให้มา27 turn นะครับ speed เป็น speed กันน้ำนะครับมี drag brake ด้วยใช้ปลั๊ก DIN นะครับ ปลั๊ก DIN มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ brush นะครับ แปลงถ่านนะครับมี drag brake นะครับตัว speed ก็ใช้แบตเตอรี่ได้2เซลล์ถึง3เซลล์นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทเขานะครับรีโมทเป็น4 channel เลยนะครับเดี๋ยวเราจะสอนวิธีใช้รีโมทตอนหลังนะครับ ฐานล้อ ก็คือ313นะครับปรับได้324นะครับ เนี่ย ปรับฐานได้นะครับขยับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนลิงก์นะครับถ้าเกิดอยากจะปรับให้สั้นขึ้นยาวขึ้นเนี่ยก็ขยับได้ยังมีพื้นที่ขยับอยู่นะครับแล้วก็พวกตัว fender เนี่ยพวกกันโคลนเนี่ยก็อยู่ติดกับ แยกเป็นชิ้นๆเลยนะครับชิ้นหน้าชิ้นหลังนะฮะ แยกกันไม่รวมกันนะครับ ก็ ตัวยางเนี่ยนะครับยางนี่สูง109นะครับกว้าง40นะครับ เป็นเนื้อแบบ super soft นะครับ ดูดอกยางก็ ค่อนข้างจะ เกาะได้ดีนะครับดูแล้วแบบว่า น่าจะไปเรื่องโคลนเคิร์นแล้วก็ความนิ่มเนี่ยก็ผมว่าก็พอดีพอดีนะ แต่ถ้าเกิดว่า แนะนำว่าถ้า จะให้แบบว่า grip ได้ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้อง ลองเล่นดูก่อนนะครับอาจจะดีอยู่แล้วก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยากจะ grip ให้ดีก็อาจจะต้องใช้ฟองน้ำให้นิ่มๆหน่อยนะครับ มี2เกียร์นะครับเกียร์1กับเกียร์2นะครับโดยใช้ servo นี้ปรับนะครับปรับเกียร์ น้ำหนักอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวแชสซีก็เป็นโลหะนะครับแชสซีเป็นตัว C นะครับ C Channel นะครับเป็นโลหะ โช้ค SD นะครับของ GMADE นี่โช้คก็สวยงามไอ้โช้คให้แบบว่าถามผมว่าชอบ GMADE เพราะก็ถ่ายรูปสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยในถุงเนี่ย แพ็คเขาก็จะเป็น ให้มีพวกอะไรต่างๆนะครับมีขา กันชน แขน servo น้ำมันโช้คก็มีนะครับ แล้วก็น้ำมันสำหรับเฟืองเกียร์มีมาให้นะฮะ แล้วก็มีนี่มีแถบ LED ข้างบนด้วยนะครับแต่ผมว่าแต่ไม่รู้ว่าจะไป เดี๋ยวต้องให้เจ้าของก็ไปหานะครับว่ามันจะต้องใส่กับ ตัวกรอบตัวไหนนะครับมีหลอดเป็น LED มาให้ด้วยนะครับ คู่มือก็มีประมาณนี้ มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ซีลอยู่นะครับเราก็ ไม่กล้าแกะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเดี๋ยวจะมา ดูวิธีใช้รีโมทนะครับวิธีใช้รีโมทว่าใช้ยังไงนะครับเมื่อกี้ผมก็ลอง test ดูแล้วนะฮะ ก็อันดับแรกก็รีโมทจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้4 Channel นะครับรีโมทเขา ยี่ห้อ Turbo Racing นะครับ ก็น้ำหนักเบาดีนะครับ อันนี้ไว้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับอันนี้เวลากดเร่งเดินหน้าแล้วก็ค่อยๆกดนะครับ นี่ถอยหลังนะครับก็แนะนำว่าอันนี้มันเป็นมอเตอร์27 turn นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากดถ้าเกิดกระชากไปนิดเดียวมันกระเด้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ค่อยๆนะค่อยๆ ก็เดี๋ยววิธีใส่ แบตเตอรี่รีโมทครับก็กดตรงนี้ตรงนี้จะมีที่กดปกติเนี่ยถ้าเป็น รุ่นอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นใส่อยู่ ตรงข้องตูดเนี่ยนะครับตรงที่วางเนี่ยแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องกดตรงนี้เนี่ยมีที่กดอยู่ แล้วก็สไลด์ ไปข้างหน้านะครับ นี่ สไลด์มาปุ๊บมันก็จะแยกมาเป็น2ส่วนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นี่ เปิดออกมา ก็ใส่ 2A 4 ก้อนนะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จปั๊บก็ล็อกกดลงไป แล้วก็สไลด์นะครับ สไลด์คืน นี่นะก็กดนี้ก่อน นี้แล้วก็ นี่ หลังจากนั้นก็ เปิดรีโมทนะครับเปิดตรงนี้ กดนี้ จึ๊บ ติดแล้วไฟติดนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ นี้เราใช้2เซลล์นะครับปลั๊กดินนะครับ แบตเตอรี่เขาก็มีตัววางไว้ด้านหน้านะครับเพราะว่า จะทำให้ ถ่ายน้ำหนักมาด้านหน้าก็จะได้ขึ้นที่ชันได้ดีนะครับ จะสะดวกกว่า ได้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงนี้ เปิดรีโมทแล้วนะครับ เปิด on จึ๊ดนี่ มันก็จะมีเสียงตืดตืดแล้วก็ตืดนะครับ แล้วก็อันดับแรกก็ยกขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ เลี้ยวนะครับลองเลี้ยวดู ซ้ายขวานะครับได้ แล้วก็ลองเดินหน้านะครับ ถอยหลัง เดินหน้า แต่นิดเดียวนี่กระเด้งเลยนะครับเนี่ย ยืด ผมว่าเหลือเฟือเลยนะครับเวลา ติดโคนเนี่ย กระเด้งได้เลย อย่างแรงนะครับ ก็ค่อยๆนะค่อยๆก็ถ้าเกิดจะให้เด็กๆน้องๆเล่นนะฮะก็ต้องอยู่กับเขาด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยก็บางคนเคยใช้มอเตอร์ที่ turn สูงกว่านี้ turn สูงก็คือเลขมันสูงนะมีตั้งแต่35 45 55 65 80อะไรประมาณเนี้ยก็บางทีกดเผลอๆกดเนี่ยมันยังไม่ตอบสนองเร็วเท่ากับตัวมอเตอร์27 turn นะครับ27 turn ก็เอาไว้กระชากได้ดีเลยนะครับไม่ต้องกลัว ว่ารถจะไม่ขึ้นจากหล่มนะครับขึ้นแน่นอน นี่ก็ประมาณนี้ความเนียนก็โอเคนะครับ เดินหน้า ถอยหลัง ต้องค่อยๆนะ นี่เดินหน้า ก็ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าก็ เป็นรถที่น่าเล่นนะครับ น่าจะเล่นไม่ยากนะครับตัว คานนี้มีฝาเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ฝาเป็นอลูด้วย ข้างหน้าก็เหมือนกัน แต่ว่าตัวคานมันเป็นพลาสติกนะครับ แต่ตัวฝานี่เอาไว้ อาจจะไขเข้าไขออกเพื่อที่จะใส่บำรุงรักษาดูจระบีเนี่ยเขาก็เลย ให้มาเป็นตัวโลหะนะครับก็ ดูดีนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยก็สามารถที่จะใส่พัดลมระบายอากาศได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีถ้าเกิดเราใส่พัดลมเนี่ยก็ แนะนำว่าอย่าดำจนมิดนะฮะสักแค่ครึ่งล้อก็พอนะครับ สวยๆ ปลอดภัยนะครับเพราะว่าชุดไฟจะได้ไม่เสียหายดีนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ ครับก็ รู้จักกันไปแล้วนะครับสำหรับ GMADE นะครับ ตัว BAFFALO นะครับพร้อมเล่นรถพร้อมเล่น ก็ ใครถ้าเกิดชอบก็สั่งได้นะครับอันนี้สั่งมาให้ มีคนฝากสั่งมา1คันนะครับก็เดี๋ยวเขาก็จะมารับแล้ว ก็ถือว่าเป็นรถที่เล่นง่ายนะครับเพราะว่ายางใหญ่นะครับ ยางใหญ่ body อ่อน body มันก็จะน้ำหนักเบานะครับ ก็คนที่ไม่ชอบมีใครเหมือนและไม่เหมือนใครก็เล่นได้ สบายเลยนะครับตัวนี้ สวยงามและไม่มีใครเหมือนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องของเรานะครับมี4ช่องทางนะครับ เว็บไซต์ของเราก็เอาไว้ดู สินค้านะครับพยายามแปลเป็นไทยเรื่อยๆวันละ4อัน5อันบ้างนะครับ5สินค้านะครับแล้วก็ Facebook นะครับแล้วก็ Instagram แล้วก็ YouTube นะครับ4ช่องทางเลยนะครับใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับ ขอบคุณมากครับ คนที่ถ่ายวิดีโออยู่ชื่อเอนะครับเอเอเลียนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ